สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 23 กันยายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุด เพื่อให้ท่านไปจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนนี้มีมาฝาก 2 คู่ เป็นตัวระดับความมั่นใจ 8 ดาวทั้ง 2 คู่เลย เป็นการพบกันระหว่างจอร์เจียกับมาซิโดเนีย และก็เอสโตเนียกับมอลตา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเช่นเคย และก็ฝากไว้ด้วยครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามกันไว้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ก็ดีนะครับนะ คิดว่าเมตตาก็แล้วกัน มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ เห็นตรงกันไม่เห็นตรงกัน หรือว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงจะชุดจะเดี่ยว หรือแม้กระทั่งเรื่องอื่นนอกเรื่อง ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันเลย เช่นเมื่อเช้ากินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวอร่อยมาก ก็ได้ครับ เม้นมาเถอะนะ มันจะได้เป็นช่องที่ไม่ค่อยเหงา มาเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยครับนะ ไปเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปคู่ระหว่างจอร์เจียกับมาซิโดเนีย เป็นเกมในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกแข่งขันกันตอน 5 ทุ่มนะแข่งขันกันเร็ว 5 ทุ่มเลย ไม่ต้องรอไปถึง ตี 1:45 จอร์เจียต่อครึ่งลูก-5 คู่นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันสูสีก้ำกึ่ง เพราะว่าจอร์เจียกับมาซิโดเนียเป็น 2 ทีมนำของกลุ่มนี้ โดยที่ทางจอร์เจียลงเล่นไปแล้ว 4 เกม ชนะ 3 เสมอ 1 นั่นหมายความว่าพวกเขามีอยู่ 10 คะแนน ในสายก็มีจอร์เจีย มาซิโดเนีย บัลแกเรีย และก็ยิบรอลตาร์นะครับ มีอยู่ 10 คะแนน แล้วก็ภาพรวมของผลงานองค์รวมของจอร์เจียใน 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมา ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างน้อยพวกเขาไม่แพ้ใครชนะ 3 เสมอ 2 ในแง่การลงทุนนั้นพากินกำไรไปถึง 4 เกม เรียกว่าโอเคอ่ะ ยอดเยี่ยมเลย ในขณะที่ทางมาซิโดเนีย ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนัก ลงเล่นในรายการนี้ไปแล้ว 4 เกม ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็มีอยู่ 7 คะแนน เท่ากับตามหลังจอร์เจียแค่ 3 คะแนน แต่ประเด็นคือ 1 ในเกมที่แพ้นั่นคือเกมที่บุกไปขออภัยเปิดบ้านนี่ เปิดบ้านเจอจอร์เจีย ซึ่งเกมนั้นนี่โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยผมจำได้เลย เกมนั้นนี่กระแสมาซิโดเนียมากันฮึมฮึมฮึมเลย สุดท้ายเป็นจอร์เจียบุกไปกดหลับเลย 3-0 คูณสวัสดิ์ นะทำให้ภาพรวมของมาซิโดเนียใน 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ในแง่การลงทุนไม่โอเคเท่าไหร่นะเพราะได้แค่เกมเดียวเจ้าเกมหนึ่งที่เหลือขาดทุนหมด เพราะฉะนั้นในภาพรวมของผลงานรวม ของทั้ง2ทีมนี้รวมถึงในแง่การลงทุนการทำกำไร จอร์เจียดีกว่า สถิติการเจอกัน ก็ถือว่า ต้องบอกว่าอะไรดีถ้ามองจากแต้มต่อนะ ที่มันเป็นจอร์เจียต่อในเกมนี้บอกเลยมาซิโดเนียดีกว่า เพราะว่า พวกเขาชนะ1เสมอ2แต่ถ้ามองกันถึงระดับชั้นทีมอ่ะ ของจอร์เจียกับมาซิโดเนียเวลาเจอกันผมถือว่าสูสีนะ จอร์เจียชนะ1ครั้งมาซิโดเนียชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป2ครั้งอันนี้แล้วแต่มุมมองนะผมยกให้เป็นอะไรที่ 50-50 สำหรับการเจอกันนะ นี่คือองค์รวมของด้านข้อมูล ไปต่อเลยรวดเร็วทันใจ ส่องพูดูแฮนดิแคปกันหน่อย วันนี้ในเรื่องของราคาพู เจ้ายังคงเชื่อใจเจ้าบ้านจอร์เจียมากกว่านะแต่เห็นได้ว่าในช่องเจ้าบ้านมีการปรับราคาลดลงอยู่ถึง4ราย นะลดลง4ราย ในขณะที่โอกาสเสมอก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายคือมองว่าไม่เสมอหรอกมีแพ้มีชนะแน่ๆส่วนช่องทีมเยือนเองก็มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น4ราย ก็จะเห็นเลยว่าสวนทางกันลดลงในช่องเจ้าบ้าน4รายแต่เพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน4รายโอกาสเสมอเปิดปรับขึ้นทั้งหมด แสดงว่าเจ้าเชื่อใจเจ้าบ้านมากกว่ายังเห็นได้ชัดเลย แฮนดิแคปเนี่ย บอกเลยนะว่าแฮนดิแคปเนี่ยผมเห็นมี2ราคา มีราคาปอปอและราคาครึ่งลูก ก็ด้วยความที่ส่งแล้วเนี่ยผมคงยืนอยู่ฝั่งจอร์เจียแน่ๆเพราะนั้นถ้ายืนอยู่ฝั่งจอร์เจียแน่ๆผมไม่ต้องการผลเสมอ ต้องการยังไงก็ชนะอ้าวในเมื่อมันต้องการชนะกดราคาแพงสุดที่มีอยู่เลยครึ่งลูกเอามาดูกันหน่อย ในเลทครึ่งลูกนี้ครับก็จะบอกว่าบรรดาเจ้า5เจ้าท็อปมีเจ้าหนึ่งปิดราคาไป นะแต่ว่าเราก็เห็นอยู่นะว่าราคาเขาเปิดอยู่เท่าไหร่ จ่ายเต็มนะไม่มีน้ำไม่มีล้นเลย 2.00 ในฝั่งบอลต่อและบอลรองก็จ่ายที่ 1.85 ถือว่าน้ำล้นในฝั่งบอลรองนะเพราะจริงๆแล้วบอลรองต้องจ่ายถ้าราคาครึ่งลูกลบ5นะเทียบกับบ้านเราอ่ะ มันต้องจ่ายแค่ 1.80 แต่อันนี้จ่าย 1.85 ถ้าเรท 1.85 ก็เท่ากับว่าจ่ายแพงสุด นึกไหมเพราะเจ้าที่เหลือน่ะเห็นไหม 1.83 1.82 1.78 1.78 ซึ่งเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย แสดงว่าไอ้นั่นเป็นสายล่อฟ้าเลยนะไอ้เจ้าที่ปิดอ่ะ เจ้าที่ปิดเป็นสายล่อฟ้าเลยจ่ายแพงกำไรสูง 1.85 ปิดราคาไปแต่ถ้าดูอย่างเงี้ยรูปเกมคือไอ้เจ้าที่ปิดไปเนี่ยมันก็อยู่จอร์เจียนี่แหละ นะเพราะจ่ายจอร์เจีย เรียกว่า rate เสมอ rate พอดีเลยอ่ะ 2.00 น่ะ ในขณะที่เจ้าอื่นครับก็จ่ายแพงกว่าหมดเลยเห็นไหม 2.08 2.8 แต่สุดท้าย ก็มีการขยับราคาลดลงและเชื่อว่ามีสิทธิ์ที่จะปรับลดลงจนไปถึง ราคาปกติเลยคือ 2.00 นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ในตัวพูดูแฮนดิแคป ไม่งงนะผมคิดว่าเพื่อนๆไม่งงหรอก แต่จะเห็นย้อนแย้งอะไรประการไหนนั่นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะแล้วแต่ทุกท่านเลยไม่ว่ากัน แต่ถ้าดูพูดูแฮนดิแคปเนี้ย เอาแบบตรงๆอย่างที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยมันยืนอยู่ฝั่งจอร์เจีย เพราะนั้นในภาพรวมทั้งข้อมูล นะทั้งข้อมูลทั้งพูดูแฮนดิแคป มันเชื่อได้ว่าจอร์เจียมีภาษีดีกว่ามีโอกาสดีกว่าที่จะเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ วางใส่ต่อจอร์เจีย เชื่อว่าเชียร์แล้วไม่เพลียใจนะ อยู่ในระดับความมั่นใจ8ดาวครับ มาคู่ต่อไปกันเลยนะมาดู ข้อมูล2พูด้วยนะครับระหว่างเอสโตเนียกับมอนตานี่แหละ นะแข่งขันกันตอน5 ทุ่มเหมือนกันศึกเดียวกันยูฟ่าเนชั่นลีก ก็เรียกว่ายืนคู่กัน5 ทุ่มเลย นะกดกันแต่หัววัน เปิดราคามานะครับเป็นเอสโตเนียต่อครึ่งลูก-10นะเรทนี้ครึ่งลูก-10ก็ น่าสนใจนะห้ามพลาดเหมือนกันสำหรับเกมคู่นี้ มาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลหลัก เอสโตเนียนะครับลงเล่นในรายการนี้ไปแล้วแค่2เกมนะ2เกมเท่านั้น ก็คือชนะซานมาริโนแล้วก็บุกไปชนะมอนตา กลุ่มนี้มันมีแค่3ทีม ก็คือมีเอสโตเนียมีมอนตาแล้วก็ซานมาริโน ปัจจุบันเอสโตเนียมันเป็นทีมนำ เก็บลงเล่น2เกมชนะ2เกมมี6คะแนน ผลงานภาพรวมล่ะ5เกมหลังสุดจากทุกรายการนะก็รวมกระชับมิตรไปด้วย ก็จะเห็นว่าชนะ2เสมอ1แพ้2ผลงานก็กลางๆในแง่การลงทุนนั้นกินกำไรไป2เกมเสีย3เกม ห่างลบกบหนี้แล้วยังยืนในลบนะยังมีติดลบอยู่ ก็ถ้าซื้อขนมก็ซื้อ10บาทมีตังค์จ่าย8บาทนะขาดทุน2บาทประมาณนั้น ส่วนมอนตา ก็ลงเล่นไปแล้ว3เกมแข่งขันมากกว่าเอสโตเนียนะในรายการนี้นะลงเล่นไปแล้ว3เกม ชนะ2แพ้1มี6คะแนนเท่ากับเอสโตเนียเลยแต่แข่งขันมากกว่า1เกมที่แพ้ก็คือเกมที่เปิดบ้านเจอกับเอสโตเนียคู่แข่งเกมนี้แหละแพ้ไป 2-1 วันนี้ออกมาเยือน สิ่งที่เอสโตเนียต้องการคือชนะมอนตาเพื่อจะมีจำนวนเกมที่แข่งขันน้อยกว่าและมีคะแนนที่ ทิ้งมอนตาไปจาก6คะแนนเท่ากันอยู่ตอนนี้ไปเป็น9คะแนนในขณะที่มอนตาต้องพยายาม ชนะเอสโตเนียให้ได้หรือ ไม่แพ้ นะครับเพื่อที่จะพยายามยื้อคะแนนให้เท่ากันอยู่ แต่ถ้าชนะได้เลยจะเป็นเรื่องดีมากเพราะว่า มันจะกลายเป็นว่าพวกเขาแข่งมากกว่าแล้วก็มีคะแนนมากกว่าเอสโตเนียด้วย นะก็เป็นการสู้กันแย่งกัน ในการเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้เพราะดูแล้วถ้าทางซานมาริโนเขาคงจะไม่สู้อะไรกับใครเขาลำบากอ่ะ เพราะว่าลงเล่นไป3เกมนะแพ้หมดเลย นะเป็นทีมแจกแต้มแจกคะแนนประจำกลุ่มอ่ะ สนุกสนานกันอยู่2ทีมอ่ะเอสโตเนียกับมอนตา นะครับแต่แล้วตามมอนตาครับใน5เกมหลังสุดรวมทุกรายการลงอุ่นเครื่องด้วย ก็คือชนะ3แพ้2ผลงานก็ระดับกลางๆเช่นเดียวกัน ในแง่การลงทุนก็ไม่ได้ดีไปกว่าเอสโตเนียหรอกเพราะว่าชนะ2เกมเสีย2เกมเจ้า1เกมก็ เพียงแต่ว่าลงทุน10บาทก็ได้คืนมา10บาทไม่ได้ไม่เสีย นะเจ้าอนุขาดทุน2บาทเราลงทุน10บาทได้คืนมา8บาทลงทุน2บาทนะประมาณนั้น อธิบายจะได้เห็นชัดๆสูสีอ่ะเอาเป็นว่าข้อมูลตัวนี้สูสีกัน มาดูสถิติการเจอกัน อันนี้เห็นชัดหน่อยเอสโตเนียดีกว่าแน่ๆเพราะชนะมอนตาได้ถึง3เกม เสมอ1เกมก็คือไม่เคยแพ้ให้เลยแล้วก็ชนะเยอะกว่าเสมอด้วยซ้ำ นะเพราะฉะนั้นสถิติการเจอกันหมดเอสโตเนียดูดีกว่า และในรายการนี้ล่าสุดก็บุกเอาชนะ 2-1 ด้วย วันนี้กลับมาเล่นในบ้านก็ดูจะมีภาษีมีราคาดีกว่า นี่คือภาพรวมทั้งหมดของการเช็คข้อมูล มาอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมนะ2พูด้วยที่ครับ อันนี้ตัวพูบอกเลยโอ้โหแม่งโคตรมันนะบอกเลยครับ เพราะราคาพูนี้นานๆทีจะเจอนะ นี่มันอาการเจ้ามันยื้อยักยักเลยนะยื้อยักยักจริงๆ เพราะช่องเจ้าบ้านก็ปรับลดลง4ราย ช่องทีมเยือนก็ปรับลดลง4รายอาจจะไม่ได้เจ้าเดียวกันทั้งหมดแต่มันมีการปรับราคาลดลงทั้ง2ช่อง เรียกว่าโอกาสเจ้าบ้านชนะก็มีโอกาสทีมเยือนชนะก็มีแต่โอกาสเสมอเจ้าไม่เชื่อนะคู่นี้มีการแพ้ชนะเกิดขึ้นแน่ๆในสายตาเจ้าอ่ะ ไม่มีเสมอ เพราะช่องเสมอปรับราคาเพิ่มขึ้นอยู่ถึง4ราย อ้าวแล้วจะยังไงอ่ะก็เอาไปว่าราคาพูนี้เจ้ามันมองอย่างเงี้ยมันมองว่ามีโอกาสชนะได้ทั้ง2ทีมอ่ะ แต่พอไปดูแฮนดิแคปในราคาครึ่งลูก มีความเหลื่อมล้ำอยู่เล็กๆนะเพราะว่าในราคาครึ่งลูกเนี่ยปรับราคาช่อง เจ้าบ้านมาต่อ3ราย ปรับเพิ่มขึ้น2รายแต่พอเป็นทีมบอลรองมันปรับลดลง2รายปรับขึ้น3รายก็คือบอลต่อดูเหลื่อมล้ำกว่าเล็กๆแต่เอาแหละในภาพรวมเนี่ยบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ย ราคาพูคู่นี้แฮนดิแคปคู่นี้ มันน่าลองว่ะอันนี้ผมก็ไม่ติดนะแล้วผมก็ไม่เถียงด้วยว่าเออใช่ มองให้มันน่าลองมันก็น่าลอง เพราะว่ามันไม่ได้แบบฉีกแบบ ปรับลดลงอยู่ช่องบอลต่อปรับลดลงอยู่ในช่องเจ้าบ้านบอลต่ออย่างเดียวแล้วก็ไปบอลรองปรับเพิ่มขึ้น แต่มันมาเวท เหนือว่ากันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองมองได้แบบนั้นครับแต่เพียงแต่ว่า ถ้าจะดูตรงนี้มันมีความลับเล็กๆเท่านั้นแหละในเอสโตเนียที่ดูเหนือกว่าในส่วนของพูลโดยแฮนดิแคป แต่พอไปพ่วง กับในส่วนของข้อมูลหลัก หรืออย่างน้อยเรื่องของสถิติ เอสโตเนียยังคงน่าลงทุนกว่ามอลตาและก็เป็นเกมในบ้าน เพราะนั้นโดยองค์รวม จึงต้องจัดเอสโตเนียครับเป็นตัว8ดาวนี่ทำไมนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันมาแค่8ดาววันเนี้ยทั้ง2คู่เลยมันไม่มี10ดาวเลยเพราะมันไม่ถึงกับ ขาดวิ่นไปใน ขาดวิ่นในทุก ข้อสำคัญอะนะที่ผมจะตั้งไว้ว่าตัวไหนควรเป็น8ดาวตัวไหนควรเป็น10ดาวเพราะนั้นคู่นี้ วางใส่ต่อเอสโตเนียครับ นะใครเห็นพ้องต้องกันอยู่เอสโตเนียด้วยกันครับเชียร์กันพร้อมกันเลย5 ทุ่ม นะจะนอนหลับฝันดีหรือนอนหลับฝันร้ายก็ตามมาด้วยกันอยู่เอสโตเนียเป็นตัวระดับความมั่นใจ8ดาวครับนี่คือ2ตัว ในยูฟ่าเนชั่นลีก คู่เรียกว่าคู่แข่งขันเร็วนะ5 ทุ่ม ก็สุดท้ายครับขอให้พวกเราโชคดีนะมีเงินใช้เพราะถ้าท่านมีเงินใช้ผมก็มีเงินใช้เพราะเราอยู่ตัวเดียวกัน นะก็เจอกับบอลโอเคกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ